โอเคครับ วันนี้ก็ มาพูดเรื่อง http มีแล้วดียังไงนะครับ http นี้ ถ้าเห็นสัญลักษณ์สีเขียวๆรูปกุญแจ แล้วก็เขียนว่า http คุณมั่นใจได้เลยว่าเว็บนี้นะครับ ได้มีการ มีความปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วนะครับผม คือมีระบบ SSL นะครับผม SSL แล้วก็ เขาได้ทำเว็บแล้วมีมาตรฐาน แล้วเขาก็ได้ยื่นไปขอ จาก CA นะครับ CA ก็ เดี๋ยวนะผมจำชื่อย่อไม่ได้ <laughs> ผมจำชื่อย่อได้ แต่จำชื่อเต็มไม่ได้ มาจาก CA นะครับผม CA ก็อนุมัติแล้วก็ได้เสียเงินนะครับ แบบนี้ เนี่ยเว็บดังๆทั้งหลายอ่ะ เช่นเว็บ ของเนี่ยก็ยังมีเลย http นะครับ มี https นะครับ เว็บของ อะไรนะ เว็บ เกี่ยวกับการเงินนะครับผม เก็บการเงินส่วนใหญ่มีหมดเลย เว็บของ อันนี้ก็การเงิน ธุรกรรมทางการเงิน TMB Bank นะครับ แล้วก็ธุรกรรมทางการเงินก็เช่นเดี๋ยวนะ ผมชอบทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ นี่เช่นของ iBanking จะโอนเงินจะออนไลน์จะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี แต่ถ้าเว็บที่แบบมีข้อความ ไม่เว็บที่บอกเล่าอย่างเงี้ยโต้ตอบกันพันทิปอะไรอย่างงี้ ก็ไม่จำเป็นก็มีก็ได้นะครับ แต่ ถ้าว่าเว็บที่ไม่มีจำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ เราก็ จะเหมารวมว่าเว็บแบบนี้มันไม่ดีเสมอไป ก็ไม่ใช่นะครับ แต่มันก็มีเว็บแบบนี้ แต่มันก็มีเว็บแบบนี้ ถ้าแบบไม่ใช่แบบพันทิปนะ แบบอื่นแบบเว็บขยะ พวกคุณอาจจะรู้จักเว็บขยะ คือเว็บที่มันเด้งออกมาจาก pop-up หรือเว็บออกที่มันเด้งออกมาแบบ จะให้คุณกดน่ะ มันจะเด้งออกมาจากหน้าจอ ผมไม่อยากเข้า เดี๋ยวกลัวไวรัสติด <laughs> คือนั่นแหละ เว็บพวกนั้นน่ะ มันจะทำให้คุณ พอคุณกดไปคุณอาจจะโดนไวรัส คอมพิวเตอร์ หรือ มัลแวร์คอมพิวเตอร์ไปฝังอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณได้นะครับ ทางที่ดีควร ใช้เว็บที่มัน เป็นที่ http นะครับ ถ้าจะทำ ธุรกรรมทางการเงินหรือเข้าเว็บไซต์ต่างๆก็ได้นะครับผม แต่ อย่างผมนี่อย่างบล็อกผมอ่ะบล็อกผมนะ บล็อกผมเนาะบล็อกผม บล็อกผมนี่ยังไม่มีเลยเห็นไหมเพราะเป็นเว็บที่ ให้แต่ข้อมูลความรู้เฉยๆ ก็คงไม่มีใครมาแฮ็กนะ <laughs> แฮ็กไปทำไมแฮ็กเอารหัสอะไรไปทำไมเนาะ ส่วนใหญ่คนที่แฮ็กเอารหัสหรือแฮ็กเอามันแบบติดตั้งก็จะเป็น คนที่คอมที่เป็น ใช้งาน ด้านการเงินส่วนใหญ่เนาะ ใครที่แบบคิดว่าคุณต้องการคอมใช้ในการ ดูหนังฟังเพลง ขนาดดูหนังฟังเพลง ก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้ก็ได้เนี่ยแต่ขนาดดูหนังฟังเพลงเว็บ YouTube อะไรอย่างเงี้ย เว็บที่แสดงคลิปอะไรต่างๆเนี่ย เขายังมีเลยครับ เขายังมีให้คุณเลยเพราะมันยังต้องมีการสมัครสมาชิกใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมีการโต้ตอบ พูดเขียนพูดคุยกันใน อันเนี้ย ในตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์ความคิดเห็นนะครับ มันก็ต้อง คือมัน มีเขาเรียกว่ามี user นะครับมันก็ต้องมีการกันไว้บ้างเนาะครับผม นะ เอาว่า ยังไงควรที่จะหาเว็บไซต์ที่ดูเว็บไซต์ที่มี https นะครับแต่มันก็ไม่ดีเสมอไปนะครับไม่ใช่ว่าดีสุดนะครับ ตอนนี้ก็มีคนออกมาแย้งแล้วว่ามันมีช่องโหว่อยู่ นะครับ แล้วก็มีคนออกมาทำละว่า แบบนี้ดีกว่า ชื่อย่อของมันคือ P อะไรไม่รู้ <laughs> นะครับอีกหน่อยคงพัฒนาแล้วครับถ้ามีการพัฒนาอีกหน่อยผมจะมาบอกเนาะ ครับผม ตอนนี้ ก็มาบอกเพื่อนๆเฉยๆครับไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกเพื่อน